Liverpool ตกเป็นข่าวต้องการจะคว้าตัวดีแคนไรท์เข้าสู่ทีมในฤดูกาลหน้าแต่แฟนบอลบอกว่าฟิมิโน่ดีอยู่แล้ว ครับตาถึงนั่นเนี่ย Liverpool เล็งดึงโซแลมิดฟิลด์ฝีเท้าฉกาจซัมเมอร์หน้าที่ถึงนี้ เจ็ดผู้เล่นทางพรีเมียร์ลีกที่ควรจะย้ายทีมแต่กลับไม่ได้ย้ายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว สโมสร Liverpool กำลังตกเป็นข่าวมาว่ากำลังใช้ความพยายามในการล่าตัวเดแคนไรท์กองกลางทีมชาติอังกฤษวัยสองปีสังกัดสโมสรเวสต์แฮมหลังจากมีการรายงานออกมาว่า Liverpool นั้นมีความสนใจจริงจังที่จะคว้านักเตะรายนี้เข้ามาเป็นนักเตะกองกลางคนใหม่ของทีมและก็เป็นแผนการทำทีมแห่งอนาคตที่สโมสรต้องการจะทำให้ทีมอุดมไปด้วยนักเตะชั้นที่มีอายุน้อยและจะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมในอนาคต โดยการรายงานนี้มาจากทาง Liverpool เอ็กโคโดยอ้างอิงข้อมูลมาจากทางสื่อต่างประเทศนะฮะโดยระบุเลยว่าสโมสรเวสต์แฮมนั้นได้ออกมาแจ้งกับทางสื่อมาว่าในช่วงตลาดหน้าร้อนที่เพิ่งผ่านพ้นไปนั้นได้มีสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งทางธุรกิจต่างให้ความสนใจและก็ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดีแคนไรท์มาที่สโมสรโดยสี่สโมสรที่ถูกอ้างถึงนั้นก็คือ แมนยูแมนซิตี้ เชลซีและก็ Liverpool และเป็น chelsea เพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่กระตือรือร้นที่จะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริงแต่ก็ไม่ได้อย่างที่พวกเราคิดเอาไว้ทางด้านของทาง Liverpool นั้นพวกเขาก็แสดงความต้องการอย่างชัดเจนที่อยากจะได้ตัวดีแคนไรท์และก็สอบถามข้อมูลนักเตะมาที่เวสต์แฮมหลายครั้งแต่ทางเวสต์แฮมก็ตอบกลับไปว่าพวกเขาต้องการค่าตัวกองกลางรายนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์โดยทางเจ้าหน้าที่ของ Liverpool ยืนยันแล้วว่าพวกเขาจะกลับมาไล่ล่าตัวดีแคนไรท์อีกครั้งในฤดูกาลหน้าซึ่งทั้งหมดก็คือดีลการเชื่อมโยงระหว่างดีแคนไรท์กับทีมยักษ์ใหญ่ในทางธุรกิจในครั้งนี้ โดยทางสื่อต่างประเทศได้ทำการวิเคราะห์และก็มองว่าข่าวลือนี้นะฮะในช่วงที่ผ่านมานั้นเกี่ยวกับการนำชื่อทีมยักษ์ใหญ่ในภารกิจไปกล่าวอ้างด้วยนั้นเหตุผลน่าจะมาจากการที่ทางเวสต์แฮมกำลังเตรียมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางดีแคนไรท์ในเร็วๆนี้แม้ว่าสัญญานักเตะรายนี้จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ตามทีและในสัญญาฉบับใหม่นี้ทางเวสต์แฮมก็ต้องการที่จะใส่ประโยคปล่อยตัวเอาไว้ด้วยในจำนวนเงินที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ดังนั้นหากมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมยักษ์ใหญ่เกิดขึ้นจริงก็ทำให้ประโยคการปล่อยตัวมีความสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นและตัวนักเตะเองก็จะได้รู้ว่าตนเองนั้นต้องเป็นคนสำคัญของสโมสรณเวลานี้ ทางด้านแฟนบอล Liverpool จำนวนมากก็ได้ออกมาพูดถึงข่าว Liverpool ว่ามีความเชื่อมโยงกับทางดีแคนไรท์ในครั้งนี้เช่นเดียวกันและทุกคนต่างมองว่าเป็นเรื่องยากมากเลยนะที่ทาง Liverpool นั้นจะคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้สำเร็จเพราะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงเกินในมูลค่าตลาดนักเตะจากการประเมินเป็นอย่างมากและนักเตะรายนี้ก็ไม่ได้มีโปรไฟล์คว้าแชมป์กับต้นสังกัดเวสต์แฮมแต่อย่างใดเลยนะ โดยแฟนบอลคนแรกก็ได้กล่าวว่าผมนั้นยอมรับว่าดีแคนไรท์เป็นนักเตะที่มีความสามารถแต่เมื่อดึงเขามาแล้วจะให้เขาเล่นตำแหน่งไหน หรือคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าผมมองว่าฟามินโญ่นั้นเก่งกว่าไรท์นะและจากคำพูดที่ออกมาเวสต์แฮมต้องการค่าตัวประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์ผมเชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวนี้โอกาสเป็นศูนย์ หรือคอมเมนต์ที่ต่อมาก็จะบอกว่าผมเชื่อได้เลยว่า Liverpool นั้นไม่มีทางที่จะเซ็นสัญญากับทางเขาอย่างแน่นอนเพราะต่อให้มาที่ Liverpool เขาก็ต้องตกเป็นสำรองของฟามินโญ่และค่าตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์มันไม่มีความคุ้มค่าอะไรเลยกับนักเตะที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตนเองขนาดนั้นขนาดจดอนซันโชที่เก่งกว่ายังได้รับการยอมรับว่ามีค่าตัวไม่แพงขนาดนี้ โดยแฟนบอลคนสุดท้ายก็ได้บอกว่า Liverpool นั้นมีฟาบินโญ่ดีสุดอยู่แล้วในยุโรปในครั้งนี้และพวกเขาก็จะไปคว้าตัวดีแคนไรท์ในช่วงซัมเมอร์หน้ามาทำไมเพราะซื้อมาก็นั่งเป็นสำรองเปล่าๆเพราะทีมไม่ได้มีพื้นที่ว่างให้เขาเล่นมากมายขนาดนั้น ซึ่งทั้งหมดนี้คือข่าวการเชื่อมโยงของ Liverpool กับทางดีแคนไรท์ที่เกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของทางเวสต์แฮม ซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า Liverpool นั้นจะกลับมาให้ความสนใจในดีลนี้ตามที่ทีมขุนค้อนได้กล่าวอ้างมากน้อยเพียงใด หงส์แดง Liverpool ตกเป็นข่าวจะได้ตัวหนึ่งในมิดฟิลด์ฝีเท้าฉกาจมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โดยงานนี้ผมทางฟิกชาเจสนะฮะสื่อในสเปนได้รายงานมาว่าหงส์แดง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษกำลังพิจารณาจะคว้าตัวกาลอสโซเลกองกลางทีมชาติสเปนของค้างคาวบาเลนเซียมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า สำหรับทางโซเลวัยสี่ปีรายนี้โชว์ฟอร์มส่วนตัวได้อย่างโดดเด่นให้กับทางบาเลนเซียในฤดูกาลที่ผ่านมาซัดไปถึง สิบเอ็ด ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมดสามสิบสองนัดในศึกลาลิก้าสเปนและผลงานยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องทำไปแล้วถึง สาม ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด สาม เกมแรกในลีกสูงสุดของแดนกระทิงดุซีซั่นนี้ ซึ่งการรายงานล่าสุดระบุเลยว่า Liverpool นั้นกำลังพิจารณาอย่างจริงจังเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการจะคว้าตัวโซแลมาร่วมทัพในปีหน้าเพื่อจะมาแทนที่ของจอร์จินี่ไวดุมมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่หมดสัญญากับทางหงส์แดง Liverpool หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาและก็ย้ายไปค้าแข่งกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เราได้เห็นการย้ายทีมที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อยู่หลายต่อหลายทีมหรือว่าหลายดีลเลยทีเดียวนะฮะในช่วงตลาดหน้าร้อนที่เพิ่งผ่านพ้นไปแต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่าผู้เล่นอีกไม่น้อยเลยที่สมควรจะได้โอกาสออกไปหาความท้าทายใหม่ๆดูบ้างอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์ในทีมหรือปัจจัยใดๆก็แล้วแต่แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้น โดยกันนี้จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปดูกันได้เลยเริ่มจากคนที่หนึ่งก็จะเป็นลอริส คาริอุส โดย Liverpool ล้มเหลวในการหาทีมใหม่ให้กับเขาและตอนนี้คาริอุสตกลงมาเป็นตัวเลือกลำดับที่สี่ของทีมในตำแหน่งผู้รักษาประตูไปอย่างน้อยจนถึงช่วงเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ดีมันไม่น่าแปลกใจหรอกนักหากว่าเหตุผลเจเกนคอปนั้นถึงไม่ไว้ใจเขาอีกเลยหลังรอบชิงกับทาง Real Madrid ในปี สองพันสิบแปด ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นฟิลโจน หากคุณมองโลกในแง่ดีก็คงจะคิดว่านารุอมจะให้โอกาสโจนได้ลงสนามอยู่บ้างอย่างแน่นอน แต่การเข้ามาของราฟาเอล วารานมันส่งผลต่อเขาโดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแข้งวัยเก้าปีรายนี้ไม่ลงสนามมากว่าปีแล้ว เจ้ามาคนที่สามก็จะเป็นแอชลีย์ แมตแลนไนท์ แม้จะได้แสดงออกอย่างตรงไปตรงมาว่าต้องการจะย้ายทีมจริง แต่นั่นก็ไม่อาจจะเปลี่ยนใจมิเกลอาร์เตต้าให้ตอบรับข้อเสนอของเอเวอร์ตันได้ ผลลัพธ์ก็คือเขาถูกลงโทษด้วยการให้ไปซ้อมกับทีมสำรอง และก็อาจจะต้องรอโอกาสไปอีกนานพอสมควรเลยนะ คนต่อมาก็จะเป็นตองกี เอ็มเดมเบเล่ โดยสเปอร์นั้นหวังจะได้เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง หลังการเข้ามาของโดโนเอสริโตซันโต โดยมูซาซิโซโก ดานี่โบรส เอริก ลาเมล่า และก็โชบี้ อันเดเบโร ต่างก็ถูกปล่อยตัวออกไป พร้อมกับแทนที่ด้วยแข้งเลือดใหม่มากพรสวรรค์ แต่ถึงอย่างนั้น เอ็มเดมเบเล่ ผู้เล่นค่าตัวแพงระดับสถิติสโมสร ก็ยังได้อยู่ต่อ และแม้จะผ่านผู้จัดการทีมมาถึง สาม คนแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถทำให้เขาโชว์ฟอร์มออกมาสมค่าตัวได้เลย แม้แต่คนเดียว คนต่อมาก็จะเป็น รอส บัคลีย์ ไม่เอาหน่าขนาดแดนนี่ ดริงวอเตอร์ยังหาทีมใหม่ได้เลย บัคลีย์นั้นโชคร้ายเสียจริงนะฮะ เพราะเขาคงต้องจำใจลงเล่นแค่ในฟุตบอลถ้วยไปก่อน อย่างน้อยๆก็จะถึงปีหน้า เพราะเขาไม่ได้ถูกลงทะเบียนไว้ในทีมของโทมัสทูเคิลสำหรับทางฟุตบอลภารกิจในรายการนี้ ต่อมาก็จะเป็นฮาเมส โรดริเกส โดยต้องย้อนกลับไปปีที่แล้วเมื่อทางเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลอตติทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว พวกเขามีคาเวิร์ตเลวินคอยถล่มประตู และฮาเมสคอยสร้างสรรค์เกม แต่นั่นก็แค่ครู่เดียวเท่านั้น เพราะหลังจากนั้นฟอร์มของสตาร์ชาวโคลอมเบียก็จะมีแต่ดิ่งลงเรื่อยๆนะฮะ และล่าสุดเขาก็ทำท่าว่าจะได้ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อช่วยพยุงสภาพความคล่องตัวทางการเงินของสโมสร ทว่าด้วยการบาดเจ็บและค่าแรงอันแสนแพง ราฟาเอล เบนิเตสก็อาจจะได้โอกาสลองปลุกนะฮะไฟตัวเขากลับขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งหากทำได้มันก็นับว่าดีที่ฮาเมสไม่ได้ย้ายไปไหน และคนสุดท้ายก็จะเป็นเจสซี่ลินการ์ด โดยลินการ์ดอาจจะยินดีจะนั่งรอโอกาสของเขากับทางแมนยูที่มานั่งสำรองต่อไป แต่เราทุกคนเห็นแล้วว่าผลงานของเขากับทางเวสต์แฮมนั้นมันน่าเหลือเชื่อ และตัวเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ